ว่าไป
ผมเดินกล้องก่อนเด้อ อย่าโซกันแฮงเด้อบัด
ไม่ อยู่มันว่ามาคนละโอ้
เป็นหยัง จะมา
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ มุน
ห่อบาตรครับ
เจ้าไปทาง
บุญกฐิน
ไม่วางไม่ เอาหลักไอ้มันก็ได้เจ้าหมด
นี่ครับ บุญกฐิน อุทิศให้พ่อชาลีนะครับ แม่บัวเวียงสง พ่อยันแม่น้อยพันอากาศ หลวงปู่มง แม่จันดีครับ เวียงสง ตาโม ยายทุ่มเวียงสง ปู่เลี้ยง ย่าทุ่มวรรณชัย
บาดนี้
ย่าบับดิษดำ พ่อสมจิต แม่คำมีว่านนท์นะครับ แม่ฉลวยเวียงสง นายลุงศักดิ์ ชาบุญเรื่องนะ ตาสมศรี ยายทองมี ปทุมชัย
ต้นบ่แซ่บ มันบ่แซ่บเนาะ บักม่วงคือ
โฮม โฮมมื้ออื่นครับ 18 ทอด 19
ต้นโพน
ตุลาคม
บักม่วงคือกัน
อันนี้ห่อบาตรครับ ให้นาค
บวช ฮ้อนยาวอยู่ความฮ้อนยาวอยู่ความ
ความ
ยังงาม
เห็นมันครับโอ้ เอาไปมา
บวชนาคพร้อมนะครับ บวชในศตวรรษประชุมชัย
นี่ละ นี่ละ
ครับ
ให้มันบิด ให้มันบิดไปจังหวะ
โอ้ย นี่ครับ พันมาแล้วเป็นหัวนาคครับนี่
โอ้ย ใครเอาหางมันนำ
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นฉิงเคียงคือ อบต.หนองหว้าเลยครับ นี่หาง นี่หาง
เห็นว่า
หาง อบต. จำลองเฮ็ด
เอาบาตร
เอาบาตรนี่ บาตรนี่สิได้ห่อแล้วครับ บาตรนี่ ห่อไปแล้ว อันนี้ก็สิได้ถึงได้มงคล
เอาเก่งขึ้น มันยกขึ้นมา
ได้พันได้มงคลนะครับ
เอายกไปเลย
น้อง เอ้ย มันจะเพิ่มก็
หยังอีกอะ ขิงแข้งว่ะ
ไม่ บ่เป็น
นี่พ่อใหญ่นี่เราเซียนห่อบาตรครับนี่
โอ้ สูงกว่าละ
เขาสิกินลาบที่ดอกนา เขาบ่เบิ่งสูงกว่านั้น
สูงกว่าก็ยืนขึ้นกับ
พี่น้องก็เบิ่งเอาครับ ผู้นางฝากไปเสี่ยวกันกับเพิ่น สูสีกันบ่
อ๋อ ได้
เอา มันกลาง มันกลาง มันเกิน
พ่อใหญ่ผู้ห่อบาตรกับอันพ่อใหญ่ผู้นางฝากไปเสี่ยวกันครับ
เอาเจ้าจับไว้ล่ะ จับไว้เก่าเจ้า เออ
มันกลางไปทาง
มันบ่จะกลางมาได้ เจ้าคุ้มให้ดีเด้อบัดนี้
นี่ มัน
บ่หัดเบิ่งนี่นำนี่ เบิ่งนี่สิ
ใส่หางมันกันอยู่ ย่ามมันได้ ดันมันไปขวดมือก็ยัง
มีหยังแหน่ก่อยหน่วยอยู่ข้างใน
ข้างในมีพริกเกลือ แจ่วปลาแดก เครื่องครัวหมดทุกแนว
เริ่มตัวไทยกูของตาหนีมันบ่
เอาอัน
ข้าวสาร
อันหมู่อันพี่น้องก็สิบ่เฮ็ดไปส่งอยู่บ่ แนวอยู่แนวกิน
เอา
มีครบคือกับเครื่องครัว แต่ว่าถ้วยนี่ก็ ถ้วยนี่เอาเข้าไปบ่ได้บาทหน่อย
หินเพิ่นเอาไปหยังอีก ไม่ใช่ ไม่ใช่หินแห่ไหม หินแห่
เอาเวลาตารางปีน
หินแห่
ยิ่งนกยิ่งหยังไปกัน
<laughs>
หินแห่เอาได้หันเลยไหม
ยางติ๊กมีบ่อยู่ในหั่น
เข้าใจอยู่เหรอ
งาน
ยานั่นเลยฮะนี่
เฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง
แยกเลยปลูกข้างในป่าโอ้ยหยา
มันเป็นยามันจะมายา
หันขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อใหญ่นั่น
ยาหมอส
เออนั่น
ตัวนี้พูดย่อ เครื่องบริขาร
จะว่าจักเดียวไปความหมายเมีย
เครื่องบริขารต่าง
ห้างก็จะมาอยู่ดอกห้างก็มันนั่นอยู่
นั่นน่ะตัวใหญ่
นี่เป็นผ้าเห็ด
เป็นผ้าเห็ด
เนี่ยครับพันไปเรื่อยเป็น
นี่ มันเป็นวัฒนธรรม
วนไปเรื่อย
นี่เลย เกียร์ประเดี๋ยวกับพ่อเข้าใจอยู่
อันนี้ตูดบ่ได้ครับตูดแล้วเสียเลย <laughs> ต้องมาเริ่มใหม่
ตัวนี้เราคุ้มมาดี
แต่ว่าปวดมือน้ำมันนี่
แม่นบ่ คือว่าเพิ่นว่าบ่ได้ยาก
แต่ว่าคันได้วนอ้อมไปแล้วก็ไข้ซั่นล่ะ
มันดัน
มาได้รอบนึงแล้ว
เราเฮ็ดดีเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่
ก็สร้างเนาะ
แค่นั้นเขาสิว่าผู้เฒ่าว่าเฮ็ด
ก็แต่เขาสิ
จะสถานลูกหลานเอ้ยว่า
เพิ่นนั้นก็เออเพิ่นนั้นก็เอิ้นหาแต่พ่อใหญ่ล่ะเนาะ
ยังว่า
โอ้เป็นตัวเดียว
ว่าตายเพชรอยู่ห้อ
บ่ตายง่ายดอก ทำใจไว้
เอานี่ละ
เห็นแต่พยลินเหรอวะ
บ่นั่นเด้นี่
พยลินมาถือสว่าพอตายแล้วมันนะ
มาแต่แม่พ่อหมอแม่พ่อ โอ้ย
ผู้หมอก็ตื่นคนเป็นคนหลายวันบ่อยู่
เอาคมนี่ไว้ก็น่าจะไปทางนั้นคมไว้
พ่อหมอ
มันสิดันไป
ดันนี่ดี
อีหยังอยู่นี่ สิมาหัวหล่ออยู่
ผู้หมอว่าคันบ่มีพยตีบ่ได้
เตี้ย โอ้ย มืดแน่เลยครับ
เมื่อมื้อนี้เอาเอียนมาขายนี่
หึ
บ่ติดเดี๋ยวนี้บ่ติดจังนี่
หึ
ปกตินี่เดี๋ยวไปบ่หันนี่ เขาว่าเมื่อคืนมึงว่า
เฮียนบ่ได้ขายเฮียน
มึงเก็บตัวหน่อยเนี่ยใคร
เอามาบ่ได้เฮียนมาเอาหมด
แม่นอีหลีบ่นั่นแม่นอีหลีบ่
หัวเขาครับ
เช้าเห็นว่า ตัวละโลบ่ได้น้องเช้า
ฮะ
ตัวละโล
นี่ใส่วัดป่าบ่
เนี่ยลง
แม่นแต่แท้
ไปใส่เข้าไปกดเดี๋ยวไปกดว่างูเหลี่ยมเงาบ่ล่ะ
แม่นแต่แท้กูว่า
โอ้
แต่ตัวใหญ่มีแต่วัดป่าทั้งนั้นล่ะ
เราตายเพิ่นสิพาเฮ็ดมาสิได้บัดร่อง
ที่เราตายไปเสียบสิ เจ้าข้าวเขาคิดทำไมคิด กูบอกข้าวลงมาให้นี่ได้บอกข้าว นี่เป็นไปเตียงหรือไม่ข้าวเดียว
ความเตี้ยนอาดเตี้ยนอาด
ตาดูร้านเลย มันยังถูได้ทั้งนี้ละ
สองหน่วย เออไม่บอกโก้งน่ะมันเป็นปัญญาติมันเป็นมือกาว ถอดออกสักเรื่องก็ได้อันนั้นมันนั่น
เออ
เสียบไหม
บ้าบ้า มันนั่นเว้ยกลางอะไรคุ้มมาว่า
ให้ย่าบายซอยเพิ่นแน่ย่าเจ้าน่ะ
โก้งกับว่าให้กันถ้าเจอกูตายให้ติดมัน
ยับมาตั้งหา
เมื่อใส่ตะกุยอยู่นี่เลยป่ะ
ดันไว้ตัวดันไว้
เนี่ยนี่วันว่าหั่นวัน
เอาสองทางได้โอ้
มันเข้าไปในไก่ก็มีดีเกี่ยว
มียินบ่เนี่ยในเนี่ยนี่ว่าหั่น
เขาเป็นหยังเขากระทางมัน
เดี๋ยวเด้อ
แนวเฮาคุ้ม
เพราะว่าเรามันอยู่กลาง
ตัวทั้งห้องตัวเดิน รับรองว่าคนเอาเข็มยิบไปว่า เพื่อเดียวยิบก็
นี่หยังอยู่นี่
ไม่นี่ด้วย
ไม่อ้อมบ้านอ้อมบ้านพวกห้อง
แนวดึงมัดแห้งเนาะก็คอมเนี่ย ผู้ดึง แล้วมันมาปีมันก็อยู่นะมันดันกันแล้ว
เอากาวติดไว้น้ำ กาวติดไว้น้ำ
มันสิหลุด
เดียวกลางเลย
นั่นที่
อยู่เครื่องอยู่เครื่อง
เดี๋ยวสิได้ไปให้เราก็ต้องได้
มันมาว่าไปบุญเนี่ย ห้ามงานห้ามห้องมันถึงควายหรอก
แล้วมันตันเลย
เดี๋ยวจะเหี้ยได้ยังไปดิ
เมื่อถึงต้องมาลาถึงจะต้องเป็นยังไง น้องมันจะเอาตัวผม
น้องมันเจ้าตั้นไว้แต่ใส่มือ
หนึ่งบ่เนาะบาทนี้
แม่นบ่เนาะ
หนึ่งบ่เนาะ
อย่าบอกพื้นมันตัวเฮือมันเข้าโทษมันเข้าวีโอนี่
ให้ทอดอยู่
ใต้ตอดนั่นว่าลง YouTube มันฮอดสหรัฐพุ่นนี่แต่ว่าฟังเฮาบ่ฮู้เรื่องดอกว่า
ผู้ถามก็ถามเนาะ
เป็นจังซี่เอามากิ้งให้แน่นี่กิ้งให้แน่
กินไปเลย
กิ้งใส่หั่นละเออม้วนม้วน
ยังยุ่งยังยุ่งเนี่ย
จักอีหยังพี่น้องเจ้าตันไปแต่ไสลือ
ไม่ค่อยเห็นนะมันนะ
มันอยู่มันต้องไปรอด
มันเลยเฮ็ดแต่เป็นเนาะ
ไอ้ด้วยเว้าควายไงพี่น้องเจ้าตันไปแต่ไสลือ
ยังมีว่าเป็น
อยู่ก็จะต้องไปรอดแล้ว
เดี๋ยว ทากระปุ้งมันก่อน เอาเนี่ย
เทียนมาท่าเทียนมาท่าเกี่ยวว่าเทียน
สองเทีย เอาไปนี่ไปเนาะ
นั่นตัว
โอ้บายไปดีเนาะไอ้หน่วยเจ้าเนาะ เน็กแค่นั้นตัดน้อยหน่วยเนาะ
เป็นตาบวชรวนเนาะผู้บวชเนาะ เป็นตาบวชรวนอยู่เด้เนาะ
นั่น
มันเฮ็ดยากไปบ่ติหรือว่าสิแล้ว
คือใบงามเป็นเขากำเลย
ยอดเลยไม่มันเอาจากของกายยังเอาไปสาม
เพิ่นเป็นสามเขากำ
สามแล้วบอกว่ากินน้ำกรด
ก็เป็นสามที่ดำ
เอาไปดำ บอกว่ากินน้ำกรด
เบิดเด้
บ่ดำผู้เดียวนี่
มันเป็นน้ำเหมือนอบต
ผู้นี่ก็ไปดำซอย
มันเป็นน้ำอบตร่องไปหาสามเขาปีนี้น้ำไม่ท่วม
คู่นี่ก็ได้ไปดำซอยรอบมันกัน
เป็นน้ำ
ต้องท่วมอยู่เลย ของผมก็เป็นเขากำสอนให้สามให้
ว่ามันจะปวด
บ่ย่างดอกบ่ได้ดอก
บ่บ่ยัง
เพราะนั้นท่วมม่านไปอยู่ เหลืออยู่สองแก่แก่ละมันได้เกี่ยวนี่วาง10ฟอน
ก็ตูดไปเรื่อยเนาะบ่ครับ
เกิดรถเกี่ยว
แต่ว่ามันสิบ่ได้เกี่ยวเหลืออยู่สองแก่ ยังแต่กระเดียนทองขาวเห็นไหม
บาดนี้
เอากาวห่อน
น้องผมมันอมมันเดี๋ยวนี้มันลดลงแล้ว มันว่าทั้งสวัสดีผมมันก็ได้
แต่ว่าไปว่าเอาจังซี่สิดีเด้
ครับบาดนี้มันยืน
เอาหน่วยนี่
จำไว้เนี่ยจำไว้เนี่ยมันจะต้องตาย
เป็นหน่วยนั่นแต่ว่า
จำไว้เด้อ
ไอ้หน่วย ว่าดีบ่ไอ้หน่วย
อ๋อหน่วยนี่ต้องเฮ็ดไว้เลยแม่หน่วยนี่เป็นหน่วย
จำไว้เนี่ย
บอกพ่อใหญ่โอ่งพ่อใหญ่โอ่งมาเบิ่งไว้เจ้า
มีแนวเฮ็ด
มันก็ดำหน่วยที่บินบาทเอาหน่วยไหม
มันจะบ่มีแนวห้อย
ไอ้ย่าเจ้าก็บอกว่าม่วนแต่ไอ้ย่า
ม่วน
ฮะ ไอ้ย่า
ยัง
เจ้าก็บอกว่าม่วน
ม่วนเสียเลย มันจะตายเลยบอกอยู่
เดี๋ยวจับมันเดี๋ยวบ่ต้องมาว่างที่ เอาว่างมาทางหัวจักหน่อยเนาะมันจะพอดีเนาะ
มันดันไปทางไหน
วัดเราบอกว่าใช่ไปเลย
มันเดี๋ยว
เป็นงานงอนนี่
เอาเครื่องไว้
ถามมาที่ว่าเสีย ประวัติบอกว่าใช่แล้ว เป็นงานเหมือนงานนี้เมื่อตอนนี้บอกว่าเด้อ
โอ้ยมันสิแล้วง่ายบ่
ใช่มันถามหมดแล้ว
มันสิแล้วง่ายบ่กันสิเอาหมดตุหม่องปานนั้น
เป็นสารตาจังซี่นี่เป็นตาจังซี่มาเบิ่งนี่ เป็นตาจังซี่
ขันอยากเลี้ยวไว้
ตาสารตัด
แนวห่อบอกสมโอมา
ของขอรามตัดมันอยู่มุมนี่ตัวอยู่มุมมันเป็นขอรามมันเลย
มันก็เป็นตาให้กันน่ะล่ะ
มันเป็นสารตัดแล้ว
แต่ว่าเพื่อมันใช่จักหน่อย
งานเลยดีเนาะ
บ่อยบ่ทันใดเด้
ที่ต้องหอบถือ
โอ้ยปวดแขน
อยากจะบ่ได้ว่างบ่
ปวดแขนหน่อย
แขนเด้
จิกไปแต่
มันคมนี่ขนาดคมแห้งพอดีมันยังสู้ไปอยู่นี่
นี่ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดตั้งแต่เริ่มพันมานี่12นาที นี่
มันเอาข้างมันคือเนาะมันคมหมดแห้ง แล้วปานนั้นยังบ่อยู่ ยังสู้
เบิ่งนะครับว่าสิใช้เวลาโดนปานใด
เอากาวที่นั่น
อันของบ้านเขาทักลงมาเห็นน้ำเด็ก
บอกไว้หน่อยทักบอกไว้หน่อยทัก
ว่า ไม่น่ามัน
เดี๋ยวทำนี่ล่ะ
ก็ไปว่ามาไปนี่หรอก
อย่าตัดลงไป
มันเป็นหลายคนอยู่
ปวดแขน ปวดแขนเนาะ
ไปนั่งผู้เดียว
ตัดลงไปบ่อยู่ครับ
นี่เราจะมาได้เจ้า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเป็นตาจำได้อยู่หรอผู้เฒ่า มันคือผู้หนุ่มเด้ผู้เฒ่า
มีกันในบ้านปุ๋ย
แต่ว่าเฮ็ดหน้าบางหน้าได้ให้ดีงามบ่งาม
พูดเกลือมึงไม่ใช่หอกระถินเลยพุ่น ว่าไปกินน้ำเนี่ย
นอนบ่
อันนี้มันเขียนเขาจะใส่ตรงคิวมาก
เฮ้ยเข่งใช้หอกระถิน
เออน้ำขึ้นมา น้ำขึ้นมาถึงธรรมดาเลย ขึ้นมา10%เลย
ขึ้นอยู่ที่นั่น
น้ำมาหน้าเราขึ้น
มันเหมือน
มันดันขึ้นเลยอ่ะ
ฮอร์โมนนี่เขาซื้อมาจากคนในเมืองเนี่ย
ตัดมาใส่ดี
ปลาคนว่า
เต้าความว่าบกต้องบกไว้ไหลลงหนึ่งเลยเต้ามองฟ้าว่าไหน มองฟ้าไหลว่าไหน
เข้าใจอยู่หมายความว่าไปซื้อเนี่ย
ครับยาอย่างเกี่ยวเงา ข้างล่างเขาก็จะหลาหมอนได้เลย แต่ว่ามันต้องมีกาแนวมันหน้าไปหน้ามันจะเราเนาะย่ำอยากจะเป็นเลยไฟเผาเลยเราเนาะ อย่าได้อย่าเป็นตรงหน้าไปหน้ามันเดี๋ยวเรา มันก็ยาวเลยเราเนาะหน้าแต่ละคนเรา ผมเราจ้างคนหนึ่งเหรอไม่ต้องเราจ้างมันหรอกจ้างมันเรื่องโบสถ์อยู่กันไงเรื่องโบสถ์
เบิ่งเขาคอมเมนต์มาแนวว่าเขาใหญ่หัวหัวคือแข็งแรงแต่ว่า
พี่น้องเว้ย
ไม่นั่นเฒ่าก็มูแล้วคือแข็งแรงแต่ว่าน่ะ บัดนี้ว่า
เดี๋ยวนี้14 นาที
ได้รวมๆคนหนึ่งมาก
เอาไม่ให้จวด
ฮะ ไอ้นี่ท่านเดี๋ยวมันหัว
เออผู้ใดจวดผู้นั้นหูหนวก
ที่หาที่หา เจ้าพักเจ้าคนพักก็ได้ดีครับ
เจะยังไปตามขิงแข้งหักเลยเหรอ
โอ้ยว่าเป็นทิ้งแค่
เป็นได้กว่าเป็นดีว่าติ
แม่หลายคนอยู่เลย
นี่
อีกโดนน้อยหน่อย เออ เดี๋ยวซ้ำปูผมมาได้หน่อยว่า ไอ้หน่อยว่าซ้ำปูผมเดี๋ยวนี้102
ยาง เขาว่ายางออกนะโรงเรียนตัวนี้ว่า102
เดี๋ยวนี้เราบ่กันยางแล้ว
102
แน่น
โอ้ย
เอาข้างออกสนามตัว
2466 ว่าปู่ผม
วันนี้เราสิบ่ได้เงินเดือนนี่เห็นบ่
หือ
เราสิบ่ได้เงินเดือน เราเกษียณ เราเกษียณ 100 นึง อันเกิน 100 บ่คือ
บ่ได้ 2 ปีบ่
ว่างเลยนี่
เกษียณเนาะ
เป็นว่าความคนแล้วก็ต้องว่างเลย ความ ยังสิได้หลายอยู่เนาะ
หลายอยู่
อายุหลายยังหลาย
เกษียณเต็มที่
ใส่แหม
ว่างบ่ทันได้ ข้างนี้มันทันได้ มันทันได้เนาะ
นี่ยังประมาณ 90 มันแบบ
เนาะ 90 มันสูบไปใส่บ่ได้แล้ว อ้าว
เอา
อีกเทื่อนึง
ข่อยบ่ทันความ ตาข่อยบ่ทันได้เนาะ
ตาบ่ทันฮอด
บ่ อยู่ทางเจ้าของปานใดยังสิมาบอกเพิ่นขวมอยู่ ของเจ้าทางพุ้น
ตามัน อันความไม่ตาเตียบ
ของเจ้าอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวจะมาบอกเพิ่น ขวมบ่ขวมเพิ่นก็เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
เบิ่งตา เบิ่งตาอยู่เนาะ ผู้หนึ่งเบิ่งตา
โอ้ บ่ใหญ่หน่วยนี่
เอ้า นี่มันยังความบาดนี่
เออ เจ้าขวมไปนี่
ขวมไปทางนี้ ขวมไปตามันก็ห่างกว่ากันเนาะ
ที่ก็กระทับแปลงอยู่หม่องเก่าอยู่หั่น
แล้ว
โอ้ ผ่านเนาะดิบาด
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว งามแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
ตัดเลย
17 นาที
เฮ็ดจังได๋จังสิมันพอ 20